移ろう空気が少しずつ冷たくなってきて季節の移ろいを感じる秋が近づいてくるจากประโยคตรงนี้นะคะจะเห็นการใช้คำศัพท์คำว่าอุซุโรแต่ว่ามีการเปลี่ยนนะคะจากกริยากลายเป็นคำนามอุซุโรยคิเซสึโนะอุซุโรยหมายถึงการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลค่ะซึ่งตรงกับช่วงนี้ของที่ญี่ปุ่นพอดีนะคะเป็นการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง空気が少しずつ冷たくなってきてหมายถึงอากาศเริ่มเย็นขึ้นทีละน้อยคิเซสึโนะอุซุโรยโอคันจิรุรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลอากิกะจิกะซุยเตคุรุฤดูใบไม้ร่วงใกล้เข้ามาแล้ว ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ景色は季節とともに移ろうทิวทัศน์เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล